สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีตอนเย็นวันนี้นะ ฟ้าได้กล้วยมาจากที่ทำงานเนาะกล้วยที่แบบว่า ใกล้จะสุกงอมมากอะนะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย ฟ้าก็จะเอามาทำ เค้กกล้วยหอมค่ะทุกคนฟ้าจะมาทำเค้กกล้วยหอมนะทุกคน นี่ค่ะ ก่อนอื่นเนาะ ก็มาปอกกล้วยเลยนะคะทุกคน ทิ้งก็เสียดายนะเพื่อนๆเอามาทำเค้กกล้วยหอมดีกว่า โอ้ยเรามาดูเค้กกล้วยหอมแล้วนะคะทุกคนนี่ขึ้นฟูแล้วนะคะทุกคน น่ากินมากเลยนะคะทุกคนค่ะนี่ ตอนนี้ฟ้าก็ทำกับข้าวกินนะคะทุกคน ผัดพริก เครื่องในไก่นะคะผัดพริกเครื่องในไก่ใส่สตอ น่ากินนะคะทุกคน วันนี้เลิกงานแล้วนะคะพาลูกสาวไปซื้อเสื้อผ้ามานะคะทุกคน เสื้อผ้าลดราคานะฟ้าก็ได้มา แหมสีสันสดใสเลยนะคะทุกคนนี่ เอาไว้ใส่อยู่บ้านนะคะทุกคนเนี่ย เสื้อผ้ากันหนาวเนาะ เอาไว้ใส่อยู่บ้านนะคะตอนนี้กำลังลดราคานะคะที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะทุกคน เนี่ย ลดราคาจ้าตอนนี้เริ่มจะลดราคาแล้วนะคะเสื้อผ้าหน้าหนาวเนาะเขาเริ่มจะลดแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครอยากที่จะมาช้อปปิ้งก็มาได้เลยนะคะทุกคน เค้กกล้วยหอมฟ้าเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคนนี่นะนี่ เอาไปกินกับกาแฟนะคะทุกคนกล้วยที่เหลือนะคะทุกคนกล้วยที่เหลือก็กล้วยที่เหลือที่แบบว่า กินไม่ได้แล้วอะนะที่แบบว่าเริ่มจะดำๆเนาะฟักก็เอามาดัดแปลงทำเป็นกล้วยหอมได้เค้กกล้วยหอมนะคะทุกคนค่ะ แต่จริงๆแล้วกล้วยหอมฟ้าก็ไม่ได้ซื้อหรอกนะคะเก็บมาจากที่ทำงานค่ะทุกคนเขาจะทิ้งฟ้าก็เลยเก็บประมาณเนาะเอามาทำเค้กกล้วยหอมเอาไว้ ให้พ่อใหญ่กินจ้าพรุ่งนี้พ่อใหญ่จะมาเนาะ พ่อใหญ่จะมาหาก็เลย ทำเค้กไว้รอแกนะคะทุกคนนั่นแหละ วันนี้ฟ้าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะวันนี้ฟ้าก็จะมาแค่ ทักทายเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆนะคะวันนี้ข้าวก็กินอิ่มแล้ววันเมื่อตอน ช่วงเลิกงานนะคะก็พาลูกสาวไปซื้อเสื้อผ้ามาเนาะพาลูกสาวไปซื้อเสื้อผ้าไปนู่นไปนี่ไปนั่นมานะคะ แล้วทีนี้ก็ ทีนี้วันนี้นะคะทุกคนฟ้าก็จะมา อันนี้ทุกคนใบมะกรูดฟ้านะคะทุกคนออกแตกยอดอ่อนเยอะทุกคนเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมองเห็นกันไหมล่ะเนี่ยเล็กๆเนี่ย ทุกคนเนี่ยเห็นป่ะ แตกยอดอ่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะแตกยอดอ่อนหน้าหนาวนู่นฝั่งทางนี้ก็มีนะทุกคนนั่นน่ะเห็นไหมเล็กๆกันน่ะนั่นน่ะ เผลอไม่กี่วันเลยเนี่ยแตกยอดอ่อน เยอะแยะเลยนะต้นมะกรูดเดี๋ยวนี้มีใบมะกรูดกินไม่อดไม่อยากแล้วนะคะทุกคนเนี่ย เห็นไหมล่ะเนี่ย ฟ้าว่าจะตัดเขานะคะทุกคนว่าจะตัดว่าจะแต่งว่าจะตัดเอาอันนี้ออกนู่น แตกยอดเฉยเลย จะตัดก็เสียดายนะทีนี้ ตัดก็ไม่ได้แล้วเสียดาย เพราะว่าจะตัดนะจะแต่งกิ่งแต่งอะไรเขาอะนะ แต่เขาแตกยอดอ่อนเฉย ฟ้าก็เลยเก็บไว้ก่อนงั้นก็ ให้เขาโตก่อนให้เขา ยอดอ่อนเขาแก่ก่อนเนาะเนี่ยแตกเต็มไปหมดเลยนะทุกคนปุ๊บปุ๊บปับปับ กิ่งเล็กกิ่งน้อย ส่วนอันนี้ก็ ต้นกระชายอันนี้ก็ไม่รู้ฟ้าปักกระชายไว้ไม่รู้อันนี้มันใช่ต้นกระชายต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็ฟ้าเอากระชายมาปักไว้นะอันนี้สองต้นเนี่ยมันก็โตแล้ว โตแล้วก็เลยเอามาเก็บไว้ในบ้านแต่ดูท่าทางก็เขาชอบอุ้ยตัวอะไรมาแทะ คือเขาชอบแดดนะคะทุกคนมาอยู่อย่างนี้มันก็คงจะไม่รอดเนาะ อันนี้ก็ต้นอันนั้น ว่านหางจระเข้เนาะ ปลูกเอาไว้นะคะทุกคนเพราะว่าเวลา อันนั้นเวลาน้ำร้อนลวกหรืออะไรหรือดาดไฟอะไรก็จะได้ใช้นะคะทุกคนเนี่ย อันนี้ซื้อมามีดอกพอมาปลูกแล้วดอกหายนี่กำลังเริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะที่อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ากระบองเพชรไวนักกระบองเพชรคริสต์มาสเนาะ อันนี้กระบองเพชรฟ้านะก็โตค่ะงามเนาะเนี่ยว่าจะย้ายอยู่นะเนี่ย เนี่ย ปลูกเอาไว้ดูเล่นเนาะทุกคนนี่ อันนี้ก็เป็นกุหลาบหินนะกุหลาบหินสวยๆนะคะทุกคนเนี่ย เลี้ยงง่ายๆนะคะทุกคนฟ้าไม่ได้ดูแลอะไรเลย รดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งนะ งาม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 จ้า ถ่ายรูปก่อน อันนี้ก็กระบองเพชรอันนี้ก็งาม ไม่มีแดดนะคะที่บ้านฟ้ามันก็ไม่มีแดดเนาะฝนมันตกฝนมันตกทุกวันเลยนะทุกคนนี่ฟ้าไปอันนั้น ฟ้าไปที่ไปทำพาสปอร์ตเนาะ ไปก็ตกกลับก็ตกฝนก็ตกตกตลอดทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ดูพอหายคิดถึงนะคะทุกคน โอ้ย นี่ฟ้าไปตลาดฟ้าได้อันนี้มาเนี่ย หวานหวานนะลูกอันเนี้ยเนี่ย หวานค่ะ ถ้าหน้าร้อนนะทุกคนหน้าร้อนฟ้าไปเก็บเอง ในป่ามันจะมี ของเกิดในป่าเนาะแต่ลูกจะไม่ใหญ่เท่านี้ลูกจะเล็กแต่อร่อยค่ะหวานฟ้าชอบไปเก็บ บ้านเราแพงๆ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายค่ะทุกคน